อาจารย์ ข้าเฝ้าคิดมานานว่า เหตุใดพระสูตรนี้จึงถูกเรียกว่าราชาแห่งพระสูตร โปรดเมตตา เปิดเผยหัวใจแท้จริง ให้ข้าเข้าใจด้วยเถิด
นิโคะเอ๋ย โลตัส สูตรเปรียบดังทะเลใหญ่ที่รวมสรรพสายน้ำ แต่แม้ผู้คนนับล้านอ่านถ้อยคำในพระสูตร หากไม่เข้าถึงแก่นแท้ ก็มิอาจเข้าใจชีวิตพุทธะได้เลย
ในยามค่ำสงัดเสียงคำถามของศิษย์คือสะพานที่เปิดให้เกิดการถ่ายทอดอันยิ่งใหญ่
หัวใจของพระสูตรนี้มิใช่อักษรพันๆคำ แต่คือถ้อยคำหกพยางค์ น้ำเหมียว โฮเร็งเงเคียว นี่มิใช่เพียงมนต์ให้ท่อง หากคือชีวิตแท้จริงของพุทธะ คือกฎแห่งจักรวาลที่สถิตอยู่ในใจมนุษย์ทุกคน เมื่อผู้ใดสวดพุทธะในตัวผู้นั้น ก็พลันตื่นขึ้น
อาจารย์ บัดนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าโลตัสสุตมิได้อยู่ไกล มันอยู่ในเสียงที่เราสวด และอยู่ในชีวิตของเราเอง
นี่คือ Ongi Kuden คำสอนปากเปล่า ที่เปลี่ยนพระสูตรจากถ้อยคำให้กลายเป็นชีวิตจริง
อาจารย์ คำสอนนี้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำ แต่คือชีวิตแท้จริงที่ซ่องใจข้า ข้าจะรักษาคำสอนนี้ไว้ แม้โลกทั้งโลกจะต่อต้านก็ตาม แม้ผู้คนจะหัวเราะเย้ยหยัน หรือข่มเหง แต่ข้าจะไม่หวั่นไหว ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ข้าจะสวด นามเมียว โฮเรง เงเขียว
นิโคะเอ๋ย เจ้าคือผู้สืบต่อแสงแห่งธรรมะ จงจำไว้เถิดว่า การยืนหยัดแม้เพียงผู้เดียว ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้
จากอาจารย์สู่ศิษย์จากศิษย์สู่สานุศิษย์แสงแห่งธรรมะได้สืบต่อไม่ขาดสาย นี่คือพลังที่หยั่งรากในหัวใจของมนุษย์ทุกคน และตราบใดที่ยังมีผู้สวดนำเมียวโฮเร็งเงเคี้ยว แสงนี้จะไม่มีวันมอดดับ